ไหมเนี่ย ฮะอยากได้น้องใช่ไหมในก้งโค้งแบบเนี้ยอยากได้น้องใช่ไหม ฮะเพื่อน
ครับยัง
นะ ได้ของเล่นยัง อะอะไรลูก เอาของเล่นให้น้องหน่อยดูไป อ่ะลูกชาย
ยังดื้อ
เข้าเรียนยังครับ
ยังครับ
เออ
สองขวบสามเดือน
<laughs> ไปไหน ไปไหน ไปไหนมาเอาของเล่นไป ใส่แพมเพิร์สอยู่เลย อืมอยากได้ลูกชายจังเลย เอาของเล่นไปไปมานะพาไปของเล่นสวัสดีครับพี่ มาหยิบของเล่นให้ตัวเล็กหน่อยเร็ว เอามาได้มามา อันนั้นก็ได้ อันนี้มา เอาเหรอ เอาเว้ย เอาไปเลยเอาแกะให้แกะให้จะได้เล่นเลย เนอะ นะ เอานี่นี่เจอแล้ว อ่ะมานี่ อู้เอาเอาเอา ว้าวเป็นกระเป๋าเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ